กลับสวัสดี เอฟ ซี ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผมอ่ะวันนี้วันที่สิบห้า เอ่อกรกฎาคมเนาะพรุ่งนี้ก็จะได้ตัดสินว่ารัฐบาลไทยจะมาชุดไหนนะครับอันนี้ก็คือเป็นชุดใบนี้นะจะเป็นชุด ที่ผมสรุปให้ก่อนเอ่อ ให้กับสมาชิกไปก่อนแล้วนะครับสมาชิกที่สมัครรายเดือนนะคือใครที่อยากได้ แนวทางที่ผมสรุปเร็วก็ ไปตามเอ่อไป สมัครที่หน้าโปรไฟล์นะครับก็คือสมัครสมาชิก นะก็รายอันนี้จะเป็นแคมเปญจากช่อง YouTube นะไม่เกี่ยวกับผมนะวิธีการสมัครก็เข้าไปศึกษารายละเอียดดูหรือใครที่สมัครเป็นเนาะก็ลองลองสอบถามเขาดูนะแอดก็ยังไม่เคยทำเลย <laughs> เพราะว่ายังไม่เคยสมัครติดตามช่องไหน <laughs> อ่ะก็เป็นช่องตัวเองอาจจะติดตามช่องตัวเองก็เออไม่ <laughs> คงไม่ได้นะครับผมนะก็คือไปสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนสนับสนุนช่องนะครับ ก็ใครไปสมัครก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งตอนนี้ก็ นะสมาชิกที่ เอ่อที่เป็นสมาชิกรายเดือนเนาะ ขั้นต่ำของผมกำหนดไว้แค่ห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็หนึ่งร้อยหนึ่งเนาะ ห้าสิบบาทก็ถือว่าโอเคนะครับต่อเดือน คือแนวทางก็จะได้เร็ว กว่าเอ่อคนที่ติดตามธรรมดานะครับนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะ อ่าหรือไม่ก็อาจจะมีไอ้ตรงนี้เนาะเขามีอะไรนะแคมเปญมาทาง คืออะไรอ่ะ พูดคุยกับสมาชิกไลฟ์สดเฉพาะสมาชิกได้นะต่อไปผมอาจจะทำนะครับตอนนี้ก็ ดูไปก่อนดูแนวทางของตัวเองไปก่อนนะครับถ้ามันมาดีก็อาจจะ อ่าไลฟ์เฉพาะสมาชิก เออช่วงแรกๆคือแบบว่า อาจจะให้ก่อนเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับแนวทาง อันนี้ก็เป็นการสนับสนุนช่องอีกทางหนึ่งแต่ถ้าใครไม่ ไม่สะดวกนะครับก็ติดตามธรรมดาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นี่ก็เป็นการสนับสนุนช่อง เหมือนกันนะครับคนละไลค์คนละแชร์ก็พอนะครับผมแต่ละคลิปแต่ละ รอบนะครับอ้าววันนี้ วันนี้ผมมีออมสินมาฝากนะใครที่รอออมสินกับธกสนะครับ ออมสินรอบที่แล้วนะผมให้เข้าน่าจะเป็นสี่เก้าล่างนะครับสี่เก้าเนาะ อืมส่วนธกสน่าจะเข้าสี่สามนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ธกสผมให้เข้าสี่สามเพราะว่าธกสออกทุกวันที่สิบหกหรือธกส เฮ้ยธกสสิบหกก็นี่ไงเออปกติสิบวันที่หนึ่งมันจะไม่มีธกสนะครับ สิบหกเดือนที่แล้วก็คือเดือน มิถุนายน ธกสผมเข้าสี่สามแล้วก็ออมสินล่าสุดเข้าสี่เก้านะครับออมสิน ล่าสุดเข้าสี่เก้านะโอเคตามได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่ามาดูออมสินธกสเลยผมขอขยายไปดูออมสินก่อนนะครับ ออมสินรอบนี้นะครับ นี่เฉพาะออมสินก่อน ออมสินรอบนี้นะครับผมให้แปดเก้านะครับเป็นตัวเด่นแปดเก้า เจาะไปที่แปดเจ็ด แปดเก้า แปดศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสองนะครับสามตัวเจ็ดเก้าศูนย์แล้วก็ เก้าแปดเจ็ดครับเลขอาจจะเรียงเจ็ดเก้าศูนย์ เก้าแปดเจ็ดอาจจะมีศูนย์มีเก้าอะไรประมาณนี้ผมมองไว้อยู่นะเพราะว่ารัฐบาลไทยก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ก็เจาะรัฐบาลไทยให้ด้วยนะเจ็ดเก้าศูนย์มันก็มาเจาะออมสินให้เกิดมาก่อนนะครับอย่างเก้าแปดเจ็ดนี่ก็ เลขเรียงเขามาบ่อยนะครับชุดเน้นผมเน้นที่แปดเจ็ด แปดศูนย์ เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าศูนย์นะครับแปดศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าศูนย์นะอาจจะมีศูนย์นะครับ มามาแปดศูนย์ก่อนเนี่ยไม่แน่นะอาจจะเป็นแปดศูนย์ แต่ก็เจาะเก้าศูนย์ให้เผื่อรัฐบาลไทยไม่มา <laughs> ใกล้เคียงนะตัวนี้เห็นไหม เอออาจจะมาตัวนี้ก่อนแล้วมันก็ไปที่ไทยมีศูนย์นะครับผมมองไว้อยู่ประมาณนั้นนะครับน้องออมสิน เนี่ยเน้นตรงนี้ ส่วนธกสนะครับ ธกส ธกสนะ นี่คือธกสจะเด่นที่สอง สามนะครับ ธกสงวดนี้นะ จะเด่นที่สองกับสามนะครับก็จะมีสอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สาม สี่ สาม ห้าแล้วก็สาม หนึ่งครับ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สาม สี่ สาม ห้า สาม หนึ่งอ่า สามตัวนะครับผมมองไว้ที่สอง สาม ห้าครับ สอง สาม ห้า เออ อาจจะมาสาม ห้า สาม หนึ่ง สอง ห้า สอง สามอันนี้คือชุดที่ผมเน้นนะครับสี่ชุดสอง สาม สอง ห้า สาม ห้า สาม หนึ่งอาจจะมีห้าเกี่ยวข้องอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่า ก็มองบนไว้ที่มีห้าด้วยหรือมีสองก็เจาะให้สอง นี่ นะครับเลขเกือบเรียงนะสอง สาม ห้าไม่มีสอง สอง สาม สี่ <laughs> ตามนี้เลยครับ เนาะก็ ใครที่ชื่นชอบธกสกับออมสินนะครับ ก็ตามมาได้อ่าขออนุญาต ลงนะครับก็จะเห็น ทั้งสองแนวทางนี่ออมสิน นะครับ ออมสินธกสขวามือนี่ครับนี่ตรงนี้ครับ ขยายดูกันได้นะครับถ้ามันเล็กอันนี้ใบใบที่ผมสรุป <laughs> รัฐบาลไทยชุดเต็มข้างบนล่างนะ หนึ่งน่าจะมานะหนึ่งตอนแรกผมก็มองไว้แต่สูตรมันได้ห้าสองแล้วก็สองชุดนี่แหละที่ ผมมองรัฐบาลไทยไว้เนาะอาจจะเป็นหกหนึ่งก็ได้เพราะมันมาเก้าหนึ่งใช่ไหม ลาวเมื่อคืนอ่ะเก้า เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งสามศูนย์นะศูนย์ก็มา มีแววนะสองศูนย์ก็ระวังด้วยนะเก้าศูนย์นะสองศูนย์เนี่ยเลขใกล้เคียงกันหมดเลยมีศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้าศูนย์ สองศูนย์เนี่ยผมว่ารัฐบาลไทยผมมีสิทธิ์ให้วิ่งศูนย์ตัวเดียวเนี่ยโอเคนะผมมองไว้อยู่ ตัวเลขส่งนะเมื่อวานผมบอกแล้วว่า ตอนที่ผมสรุปบนนะ คือถ้ารัฐลาวพัฒนาให้จับตาที่ตัวเลขห้าตัวก็คือ ห้า หก ที่สี่ตัวดิห้า หก ศูนย์ เก้า ผมจับตาที่ห้า หก เก้า ศูนย์จะต้องมีมาอย่างน้อยหนึ่งตัวก็มาที่เก้ากับ ศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์มา เพราะฉะนั้น น่าจะมีน่าจะมี ผมว่าแนวทางผมน่าจะมา คือมันตัวเลขมันส่งอาจจะไม่มีห้า หกแต่ว่าเหมือนกับว่าเขาจะเอาสามมาเป็นตัวหลอกผมมองดูแล้วเขาอาจจะเอาสามมาเป็นตัวหลอกหนึ่งมีเปอร์เซ็นต์มาครับ สามแล้วก็มีศูนย์อยู่ศูนย์มาเนี่ยผมมองไว้แล้ว ถ้าไม่ชุดนี้มาก็ชุดเนี่ยบนล่างนี้ก็คือตัวเลขใกล้เคียงกันมากบนล่างนะครับรอบนี้ ถือว่าน่าสนใจครับรอบนี้ชุดสรุปชุดเน้นผมคิดว่าน่าจะ วันนี้เราน่าจะแตกบนล่างอีกรอบหนึ่งครับ โชคดีทุกคนนะครับนี่ออมสินธกส ส่วนล่างนะผมชอบตัวนี้ผมเห็นเก้าหนึ่งแล้วผมชอบตัวนี้นะครับ สูตรอาจจะได้ห้าสองตัวนี้นะแต่ว่าชอบตัวนี้ <laughs> ไม่รู้เป็นการชื่นชอบส่วนตัวนะครับชอบหก เก้าสองหกมันจะต้องมีมาในวันพุธไงมันก็ต้องมีเลยหกล่างอะไรเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะหกล่างอันนี้ก็ สองศูนย์ก็ระวังด้วยนะเพราะเมื่อคืนออกสามศูนย์ ห้ามทิ้งเลยนะเนี่ยก็เน้นสามชุดนี้บนนะเน้นสามชุดนี้แล้วก็ไปลองในชุดนี้ไว้หน่อยนะครับเนี่ยลองไว้ ไม่เสียหายครับ แล้วก็ เอ่อ ล่างอ่ะผมก็เน้นหกหนึ่งห้าสองอยู่แล้ว หกหนึ่งกับห้าสองอ่ะนะอ่าแล้วก็ไปจับตัวอื่น เบาลงนะครับหกศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์เนี่ยเบาลงนิด แล้วก็กันไว้สี่แปดนิดหนึ่งมองดูแล้วเมื่อคืนน่าจะไม่มานะถ้าสี่แปด ก็ไม่แน่เหมือนกันก็ก็กันไว้หน่อยนะมันติดสูตรมา ให้กันไว้ <laughs> เอออ่ะสำหรับวันนี้ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม คนละไลค์คนละแชร์ก็พอเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องนะสำหรับใครที่กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ปังๆเฮงๆนะครับรอบนี้ ถูกลอตเตอรี่ รางวัลไหนก็ได้รางวัลที่หนึ่งยิ่งดีนะครับ <laughs> เออเนาะขอให้ถูกกันคนละรางวัล ได้รับกันทุกคนนะครับโชคจงเปิดแด่ทุกคนครับสวัสดีครับ